สวัสดีครับพบกับโค้ชไม้อีกแล้วคลิปนี้ต้องบอกเลยว่า มีอะไรตื่นเต้นแน่นอนมีอะไรว้าวๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้ครับทุกท่านครับใครที่กำลังตัดสินใจอยากจะมาเป็นครอบครัวอินดีม อยากจะมาทำธุรกิจอินดีม คิดว่าจะเริ่มต้นไซส์ เอส เอ็กซ์ ไซส์ S ไซส์ M วันนี้อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งตัดสินใจสมัครครับจนกว่า ท่านจะได้ดูคลิปนี้ก่อนครับ วันนี้ครับ ผมมี เรื่องราวดีๆมีสิ่งสำคัญที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านก่อนครับ ทุกท่านครับวันนี้ผมอยากจะพูดถึง เรื่องของ All Sale ครับ จริงๆแล้วการที่เข้ามาทำธุรกิจ ทุกคนต้องการ All Sale นะฮะเพราะว่า All Sale นี้นะครับเราจะได้ส่วนแบ่งการตลาดจากบริษัท ตลอดไปไงครับพอเราทำคุณสมบัติครบเราก็ได้ All Sale เงินก้อนนี้มามาให้กับเรา แล้ว โดยทั่วไปครับต้องเป็นคนที่ตำแหน่งสูงๆนะฮะต้องมีรายได้เยอะๆต้องมีองค์กรเยอะๆต้องสร้าง ยอดขายให้กับบริษัทนั้นเยอะๆถึงจะมีโอกาสรับ All Sale ก้อนนี้ครับ แต่วันนี้ครับบริษัทอินดีมไม่ใช่แบบนั้นครับ วันนี้บริษัทอินดีมเล็งเห็น เล็งเห็นถึง สมาชิกทั่วไปครับคนใหม่ๆทั่วไปนะฮะที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจแล้วอยากจะให้ All Sale เลย โดยที่ทำคุณสมบัติไม่ยากแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้ แล้วได้ All Sale ก้อนนั้นไปเลยทำครั้งเดียวจบเนี่ยได้ไปเลย แบบนี้ดีไหมครับแบบนี้สุดยอดไหมครับสุดยอดแล้วใช่ไหมแล้วต้องทำยังไงโค้ชไหมมันต้องทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้รับ All Sale ก้อนนั้นครับ วันนี้ครับบริษัทอินดีมมีตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งเรียกว่าตำแหน่ง Star ให้กับสมาชิกที่เข้ามาใหม่มีโอกาสทำตำแหน่ง Star แล้วได้รับ All Sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดขายทั่วโลก โอ้โหว้าวครับว้าวครับแล้วไม่พอยังมี โอกาสได้รับ All Sale จาก Skill Up Demi ด้วยครับ แล้วก็สิทธิพิเศษมากมายที่จะได้รับครับแค่เป็นตำแหน่ง Star หลายคนสงสัยเลยใช่ไหมตำแหน่ง Star มันจะทำยังไงล่ะโค้ชไหมง่ายๆเลยครับวันนี้คุณตัดสินใจเข้ามาแล้วถ้าอยากจะทำตำแหน่ง Star ต้องเป็นแพ็กเกจไซส์ L เท่านั้น นะครับต้องเป็นผู้บริโภคที่ไซส์ L เท่านั้นถึงจะมีโอกาสทำคุณสมบัติข้อนี้ครับ แพ็กเกจอื่นได้ไหมไม่ได้ครับต้อง L เท่านั้นครับ ก็เพราะอะไรครับเพราะเพื่อรับ All Sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดขายทั่วโลกที่บริษัทให้ครับ แล้วภายในหนึ่งเดือนนั้น คุณเพียงแค่สร้างรายได้ cycle แปดพัน บาทครับมีเวลาสามสิบเอ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ทำ สามสิบเอ็ดวันนี้คุณต้องสร้างรายได้ cycle เนี่ย แปดพัน บาท แล้วก็เป็นตำแหน่ง star ทันทีเลยครับ รับ All Sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก้อนนี้นะครับเหมือนเราเป็นหุ้นส่วนบริษัทเลยครับ เหมือนเราเป็นหุ้นส่วนเลยเพียงแค่เราเป็นตำแหน่ง star แบบนี้ว้าวไหมครับแบบนี้ว้าวไหมครับแล้วเพียงแค่คุณบริโภคนะครับเป็นลูกค้าประจำอินดีมขั้นต่ำเดือนละสองร้อย พี วี สองร้อย พี วี เท่านั้นแล้วคุณก็ได้รับ All Sale ก้อนนี้ทุกเดือนทุกเดือนจ่าย เป็นไตรมาสนะปีหนึ่งสี่ไตรมาสนะครับจ่ายสี่ครั้ง นะฮะแบบนี้ว้าวไหมครับนะฮะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมอย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะเป็นไซส์อื่นยกเว้นไซส์ L ตัดสินใจแล้วคุณจะมีโอกาสเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทอินดีมเลยนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่ตัดสินใจอยากจะทำธุรกิจแล้วให้ประสบความสำเร็จนะครับสร้างความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจกันแล้วเข้ามาทำธุรกิจ สร้างรายได้แบบนี้แบบยาวๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมโค้ชไมค์นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านล่วงหน้าแล้วกันสำหรับคนที่จะได้รับ All Sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ฝากไว้